หลังจิ๊กซอว์นี้เป็นภาพของใครกับใคร
อะไรวะนะ
มันเหมือนเป็น โอ พี ถ้าเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอากิโตะบอกว่าไอสัตว์ผมว่าลองเปิดเบอร์เจ็ดเพิ่มเลยดีกว่าวันพีซว่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่
วันพีซ
วันพีซยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ภาพมันเป็นโคนันเลยวะมันเหมือนในเมืองอะ
มันเป็นแบบพลัง
อ่าเบอร์สามครับ อะไรวะฮะ
ไงนะ
ทะเลเหรอ
อนิเมะอนิเมะ
ทะเลมันฉากท้องฟ้าข้างบนอะ
เออท้องฟ้า
อย่างงี้ผมขอเบอร์สิบแปดครับตรงนี้ต้องโดนแน่
สุคุนะ
เก้า
ทางกับโกเทนไหม
ไม่ใช่ทั้งกับโกเทนครับ
โอ้เพราะนี่คือผู้คนที่ดูในสนาม
ใช่แต่ผมผมมันเหมือนทะ
นั่นคือทั้งเออไอเชี่ยมึงทำถูกแล้วเนี่ย
เออใช่มันทาง
แต่ทั้งมาสู้กับใครวะในเนี้ย
มันมีหลายคู่อ่ะลองต้องลองนึกเอาอ่ะเราจะพลาดทีที
ไม่ไม่ทั้งกับโกเทนเนี่ยมันมันใส่ชุดมันปลอมตัวเป็นไอเฮียนั่นถูกไหม
อ่า อ่า
ยี่สามยี่สาม
ทั้ง
น่าไงทางกับ
ทั้งมองหน้าใครดีกว่า
ตอนนั้นเธอทั้งเจอใครวะ
ไม่ใช่โกเทนตัวเนี้ยเออ
เดาแล้วเดาแล้ว
อ่าอ่า
ทั้งกับมิสเตอร์ซาตาน
ถูกต้องครับผม
โอ้
จำไม่ได้
<laughs>
จำไม่ได้
ฉากสู้แม่ง
อืม
ไอ้เหี้ยไปคิดถึงว่าไอ้เนี่ย
กูจำแค่แค่หมายเลขสิบแปดล็อกคอซาตานแล้วอะ
ไม่จำไม่ยังคือไอ้ทั้งกับอีดา
แต่กูยอมแพ้ให้
เออ
ซ่าไอ้ที่พี่น้องสองคนอะที่ว่าพาแม่
ไอ้ที่มันที่มันโดนที่มันด่าไอ้กระจอก
เออ
เออ
ทุย
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
พูดมากปากเหม็น
ใช่ใช่ใช่